ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลบ้านขาม ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านทุ่งเสมียนตรา ตำบลบ้านขาม อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาม ในการใช้อาคาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลักษณะตัวอาคาร เป็นอาคารอเนกประสงค์ที่มีความมั่นคง แข็งแรง และมีความพร้อมด้านสาธารณูปโภค สื่อ อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ให้กับประชาชน ทั้งนี้ การบริหารงานของกศน.ตำบลบ้านขาม ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการกศน.ตำบล และภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี โดยมีบุคลากรจำนวนสองคน ได้แก่ หนึ่ง นายจำลองพิทักษ์ ตำแหน่งหัวหน้ากศน.ตำบล และนางสาวอุบลรัตน์นาถสมบูรณ์ ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลบ้านขาม ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลบ้านขาม มีการวิเคราะห์และสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อการจัดทำแผนการเรียนรู้ การออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสม อาทิ การพบกลุ่ม การระดมสมอง การศึกษาดูงาน การสอนออนไลน์ ทำให้ผู้เรียนเกิดทางเลือกในการเรียนรู้ที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีการติดตามนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด และครูผู้สอนได้รับเกียรติบัตรยกย่องชมเชยจากกศน.อำเภอจตุรัส ครูกศน.ตำบลบ้านขาม มีการปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วน เพื่อสนองต่อนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเลขาธิการกศน.และสนองต่อนโยบายของจังหวัดชัยภูมิ ได้แก่ หนึ่ง โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ สอง โครงการสร้างเครือข่ายดิจิทัลระดับชุมชน สาม โครงการอบรมให้ความรู้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลผ่านสื่อออนไลน์ สี่ โครงการพัฒนาการเรียนรู้สู่โคกหนองนาโมเดล ห้า โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า หก โครงการกศน.งามตาประชาชื่นใจ เจ็ด โครงการกศน.ตำบล ห้า ดีพรีเมียม และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ได้แก่ โครงการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โครงการลูกได้เรียนแม่ได้ช็อป และโครงการส่งเสริมการอ่านสานสัมพันธ์น้องพี่ ทั้งนี้จากการจัดกิจกรรมดังกล่าวทำให้นักศึกษาประชาชนที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ เกิดทักษะในการใช้ชีวิต มีการพัฒนาตนเอง และสามารถต่อยอดองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check-in กศน.ตำบลบ้านขาม มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ทั้งภายนอกภายใน ให้มีความพร้อมในการให้บริการ มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เหมาะสม และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีสื่อ อุปกรณ์การเรียนรู้ และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยและเพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน มีจุดเช็คอิน มีการจัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาที่ทำให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลบ้านขาม จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.มาสู่การปฏิบัติในพื้นที่ตามศักยภาพ และเป้าหมายในการจัดการศึกษา โดยการลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของบุคคล เพื่อการวางแผน การออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสมกับความต้องการของนักศึกษา อาทิ การพบกลุ่ม การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้แบบทางไกล การเรียนรู้แบบชั้นเรียน การจัดอบรม การระดมสมอง การศึกษาดูงาน การลงมือปฏิบัติ ซึ่งนักศึกษาสามารถเลือกเรียนได้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือหลายรูปแบบก็ได้ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลบ้านขาม ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษา ดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง โครงการพัฒนาการเรียนรู้สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งมีเป้าหมาย สิบห้า คน มีผลการดำเนินงาน สิบห้า คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม โครงการอบรมให้ความรู้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลผ่านสื่อออนไลน์ เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบสอง คน คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ โครงการวิชาการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต เป้าหมาย สิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สิบเก้า คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า โครงการวิชาการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสอบปลายภาคเรียนวิชาอังกฤษเพื่อการศึกษาต่อ และวิชาคณิตศาสตร์ระดับม.ปลาย เป้าหมาย สามสิบ คน มีผลการดำเนินงาน สามสิบ คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากผลการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาความรู้ ความสามารถของตนเองตามธรรมชาติ เต็มตามศักยภาพที่มีอยู่ และผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนในพื้นที่ โดยคณะครูกศน.ตำบลบ้านขาม มีการจัดทำเวทีประชาคม เพื่อสำรวจความต้องการการจัดกิจกรรม ที่สามารถแก้ปัญหา และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสามารถดำรงอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลบ้านขาม ได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินโครงการให้ความรู้ป้องกันปัญหาภาวะซึมเศร้าของผู้สูงอายุ ซึ่งมีเป้าหมาย สิบแปด คน ผลการดำเนินงาน สามสิบสาม คน คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ดำเนินโครงการอบรมให้ความรู้การสร้างจิตสำนึกในการรักชาติ เป้าหมาย สิบสาม คน มีผลการดำเนินงาน สิบห้า คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินโครงการอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล มีเป้าหมาย ห้า คน ผลการดำเนินงาน แปด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ หกสิบ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสูตร ยี่สิบ ชั่วโมง วิชาการทำปลาส้มฟัก เป้าหมาย สิบสาม คน มีผลการดำเนินงาน สิบสี่ คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหกเก้า การศึกษาอาชีพแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร สามสิบห้า ชั่วโมง วิชาการสานตะกร้าจากเส้นหวายเทียม เป้าหมาย สิบสาม คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดสามแปด จากผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ส่งผลให้ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม เกิดความรู้ ทักษะการใช้ชีวิต สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิต ลดรายจ่ายในครัวเรือน รวมถึงสามารถสร้างเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้แก่ตนเอง แก่ครอบครัว และชุมชนต่อไป ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย คณะครูกศน.ตำบลบ้านขาม ร่วมกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอจตุรัส จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหลากหลายรูปแบบ โดยร่วมกันวางแผน ติดต่อ ประสานงาน ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการ ความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย ในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สังคมแห่งการอ่าน ดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สอง โครงการลูกได้เรียนแม่ได้ช็อป เป้าหมาย ห้าสิบ คน มีผลการดำเนินงาน หกสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม โครงการส่งเสริมการอ่านสานสัมพันธ์น้องพี่ เป้าหมาย สามร้อย คน ผลการดำเนินงาน สามร้อย คน คิดเป็นร้อยละร้อย สี่ โครงการบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย สอง แห่ง มีผลการดำเนินงาน สาม แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อยห้าสิบ จากผลการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งผลให้นักศึกษา ประชาชน นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ เกิดนิสัยรักการอ่าน สามารถเรียนรู้ตามความสนใจ ความถนัด และตามศักยภาพของแต่ละบุคคล เพื่อให้สามารถศึกษาได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โดยในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และบันทึกการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สมควรได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลด้านการอ่านของกศน.ตำบลบ้านขาม จำนวน แปด ราย ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลบ้านขาม มีการวางแผน ประชุมร่วมกับภาคีเครือข่าย และมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จำนวน หก แห่ง ได้แก่ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาม สอง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านขาม สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านขาม สี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชีวสุทโธ ห้า โรงเรียนบ้านงิ้ว หก โรงเรียนผู้สูงวัยกายใจเข้มแข็งตำบลบ้านขาม ทั้งนี้เพื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ ในการสร้างเสริมนิสัยการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลบ้านขาม มีการนำนวัตกรรม การทำน้ำหมักชีวภาพเพื่อป้องกันหนอนกระทู้ในหอมแดง เนื่องจากในพื้นที่ตำบลบ้านขามมีการปลูกหอมแดง เพื่อการใช้ในครัวเรือนและค้าขายเป็นจำนวนมาก แต่เกิดปัญหาหนอนกระทู้กัดกินและทำลายความสมบูรณ์ของต้นหอม ทำให้เกิดความเสียหายและไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน คณะครูจึงร่วมกับนายวิสิทธิ์พิมพา ซึ่งเป็นผู้ที่เคยผ่านการอบรมกับกศน.ตำบลบ้านขาม และได้นำความรู้ไปพัฒนาต่อยอด จึงเกิดแนวคิดการทำน้ำหมักชีวภาพเพื่อป้องกันหนอนกระทู้ในหอมแดง เพื่อให้ประชาชนสามารถนำไปใช้ และลดการใช้สารเคมีจากการทำเกษตรกรรม ส่งผลให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กศน.ตำบลบ้านขาม ยึดชุมชนเป็นฐานในการทำงานและการเรียนรู้ โดยใช้ต้นทุนของชุมชน เช่น อาคาร สถานที่ แหล่งวิทยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมประเพณี มีการประสานเครือข่ายในชุมชน ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งในฐานะผู้ให้บริการ ผู้รับบริการ การมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา บูรณาการกระบวนการเรียนรู้ และจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้เรียนและชุมชน เพื่อสร้างและกระจายโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามารถปรับตัวเข้ากับโลกยุคปัจจุบัน และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข